สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ wansugar Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้นะคะ ด้วยว่าตอนนี้ก็ on air แล้วสำหรับเวอร์ชั่นละครของช่วงเวลาดีๆ ที่มีแต่รักนะคะ ก็นำแสดงโดยคุณเมิ่งจื่ออี้แล้วก็คุณสวี่เจิ้งซีนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ เรามาดูที่นิยายต้นฉบับกันบ้างนะคะ หวานขอ spoil ไปในตอนจบของเรื่อง Royal Rumors นี่แหละค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อเดียวกันเลย กับชื่อละครภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ท่านผู้แต่งนะคะ ใช้นามปากกาว่าผีเสื้อเย่เซียนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะโทนเรื่องมันจะเป็นแบบ romantic comedy แล้วก็อิงประวัติศาสตร์ใช่ไหมถ้าพวกเราดูจากเนื้อเรื่องคำว่า romantic comedy ก็อาจจะเดาว่าจะจบแบบ happy ending แบบพระเอกนางเอกอยู่กันแบบเป็นคู่ๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องนี้มีความพิเศษนิดนึงก็คือมันจบปลายเปิดนะคะสำหรับนิยายต้นฉบับก็คือนางเอกของพวกเรานะคะฮาวาหลิวลี่เนี่ยนางชอบที่จะใช้ชีวิตแบบสงบสุขค่ะนางก็จะไม่คือนางไม่อยู่กับพระเอกนั่นแหละส่วนพระเอกนะคะ ขึ้นครองราชย์นั่นเองค่ะ ก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแลความสงบสุขของแคว้นแล้วก็ประชาชนนะคะ แต่ถามว่าทั้งคู่รักกันไหมทั้งคู่รักกันมากนั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวหวานจะขยายความตรงนี้ให้ฟังนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอันนี้มันก็คือแค่ในนวนิยายต้นฉบับเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในเวอร์ชันละครเนี่ยหวานว่าเขาคงจะมาปิดให้เราค่ะ ไม่จบปลายเปิดนะคะ น่าจะเป็นอะไรที่ดีๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ในปี 2023 แล้วนะคะ ตลาดก็คือพวกเรา <laughs> ต้องการที่จะดูอะไรแบบชื่นใจนะคะ ในเรื่องนี้นะคะโอ้โห cast คุณชูเจิงซีมาเล่นเรื่องนี้เป็นรัชทายาทหรือว่าองค์ชายจี้หยวนซูเนี่ยได้แบบโอ้โหมันใช่เลยค่ะ เหมือนเดินออกมาจากในนิยายต้นฉบับเลยนะคะ สีหน้าต้องมีความเย็นชาหยิ่งยโสค่ะ แล้วก็ความหล่อต้องไม่มีขีดจำกัดนะคะ รวมทั้งเวลาที่เขารักนางเอกแล้วนี่คือไม่มีขีดจำกัดเช่นเดียวกันอะไรอะไรก็ทำเพื่อนางเอกค่ะ <laughs> วิ่งเข้าไปหาแต่นางเอกของพวกเราก็จะวิ่งหนีอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่ก็คือเส้นลายของนิยายต้นฉบับก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วพระเอกก็จะต้องมีความลึกล้ำด้วยคือใบหน้าของเขาอ่ะจะมีหลาย character หลายอารมณ์ ซึ่งคนน่ะจะมองไม่เห็นว่าคือคาดเดาไม่ได้ว่าพระเอกเนี่ยคิดอะไรอยู่นะคะ แล้วพอเราเห็นผ่านหน้าจอโอ้โห เสื้อผ้าก็มาเต็มเช่นนี้นะคะ ให้ความรู้สึกว่าเป็นพระเอกที่ฮารุฮาราหรูหรามากเลยค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าด้วยความเก่งของพระเอกนะคะ แล้วต่อมาเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนแล้วก็กำลังใจค่ะ จากทางนางเอกของพวกเราด้วย แล้วก็พระเอกเราก็เป็นทั้งกำลังใจแล้วก็หน่วยสนับสนุนให้พระเอกด้วยนะคะ เพราะว่าทั้งคู่จะต้องเข้าไปพัวพันกับการสืบคดีที่มันก็มีความลึกลับค่ะอยู่ในแบบท้องพระโรงในมหาราชวังนั่นแหละ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอำนาจ แล้วก็ มี ไส้ศึกอะมีกบฏนะคะอยู่ในราชสำนักเป็นเชื้อพระวงศ์ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะมีความลึกๆซึ่งต้องใช้ปัญญาของฮวาหลิวลี่นะคะนางเอกของพวกเราช่วยเพราะว่ากบฏนั้นมีตำแหน่งเป็นถึงองค์หญิงกันเลยทีเดียวซ่อนตัวอยู่ในพระราชวังแห่งนี้เนี่ยแหละค่ะทีนี้ก็เลยทำให้นะคะพระเอกซึ่งเป็นรัชทายาทอยู่ก็ต้องต่อสู้เพื่อที่จะแบบป้องกันบัลลังก์ของเขาคือเขาจะต้องขึ้นครองราชย์ให้ได้เช่นเดียวกันก็จะต้องสืบให้ได้ว่าคนร้ายในคดีเนี่ยเป็นใครนะคะความลึกลับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเอ๊ะทำไมมันยากมันดูยากแต่ว่าก็ไม่พ้นความสามารถแล้วก็ความฉลาดของนางเอกนะคะซึ่งในเรื่องนี้ก็จะทำให้เรามีความตอนแรกก็จะลังเลหันเหไปเยอะเพราะว่าก็จะมีนางสนมหลายๆคนด้วยเนาะในพระราชวังนั่นนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะนางเอกของพวกเราก็สามารถที่จะจำแนกออกมาได้ว่าใครคือผู้ร้ายตัวจริงนะคะในนวนิยายต้นฉบับนะคะตัวของพระเอกเองเนี่ยคือด้วยความที่เป็นรัชทายาทไงเขาก็มีสนมหลายคนนะ <laughs> คือในนิยายใส่ได้เต็มที่นะคะค่ะทีนี้นะคะใน นิยายก็จะเน้นไปที่การความเก่งของนางเอกการสืบสวนคดีของฮวาหลิวหลี่นะคะแล้วก็การ บริหารราชการของทางรัชทายาทนี่แหละค่ะแล้วก็การสนับสนุนที่แบบว่าจะต้องพอนางเอกสืบคดีได้แล้วก็ต้องมีการจับกลุ่มนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีการเกี่ยวข้องกับหลายๆส่วนซึ่งนางเอกกับพระเอกก็จะเป็นเหมือนกับคู่หูที่ทำงานด้วยกันอย่างดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ผลสรุปออกมาเนี่ยคือคนที่อยู่ข้างกายไม่ว่าจะเป็นคนสนิทนะคะเพื่อนสนิทของนางเอกแล้วก็คนที่แบบพระเอก ก็คาดไม่ถึงในตอนแรกก็คือจะเป็นผู้ที่มีส่วนนะคะที่เป็นผู้ร้ายด้วยนะเอาหวานใบให้นะตอนนี้นะคะเดี๋ยวก็มีคนถามอีกแอดหวานจะใบทำไมในเมื่อเป็นนิยายต้นฉบับไม่ใบก็ได้ใช่ไหม <laughs> มันก็จะมี ตัวละครนะคะในนิยายที่ชื่อว่าตู้เฉินแล้วก็มีตัวละครที่ชื่อว่าเทียนเจียมินนะคะก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็มี อิ่นหานนะคะก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับในคดีนี้ด้วยละค่ะเอาเป็นว่านะคะคดีนี้มันเกี่ยวข้องกับผู้สูงศักดิ์หลายๆท่านเลยนะคะซึ่งณตอนแรกที่เราดูเนี่ยเราเพิ่งดูไปอย่างหวานดูไป4ตอนเนี่ยมันก็จะยังมองไม่เห็นใครเลยล่ะว่าคนไหนหน้ามันจะมีความเป็นไปได้นะคะมีความหลอกดาวอยู่เล็กๆนะคะพระเอกนะคะเป็นผู้ที่เย็นชาก็จริงแต่ว่าหัวใจเขานี่เป็นผู้ชายหัวใจทองเลยนะคะเขามีความจริงใจแล้วก็เป็นห่วงประเทศชาติบ้านเมืองสุดๆอ่ะแคว้นจิ้นคือต้องมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ประชาชนนะคะแคว้นกับประชาชนมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะส่วนทางด้านของฮวาหลิวลี่นั้นนะคะนางเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ดูภายนอกแล้วมีความอ่อนแอนะคะแต่ว่าคือไม่ ไม่เปิดเผยไม่เด่นเอาเป็นว่าตัวเองไม่ทำตัวเองเด่นแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่มีความฉลาดมากๆเลยนะคะรูปลักษณ์นั้นสวยงามแน่นอนค่ะแล้วจริงๆแล้วนะคะฮวาหลิวลี่เนี่ยเป็นผู้ที่แบบ ไม่อยากจะเข้าไปอยู่ใกล้กับรัชทายาทเลยเอาง่ายๆนางไม่ชอบเลยนะคะนางอยากจะอยู่ให้ไกลๆค่ะซึ่งดูแล้วนะคะนางเอกในนวนิยายเนี่ยฮวาหลิวลี่เนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับไร้หัวใจนะคะรักพระเอกช้ามากรักช้า <laughs> แต่เดี๋ยวในละครนะคะไม่แน่อาจจะปิ๊งกันเร็วก็ได้เพราะว่ามันมีแค่24ตอนเองค่ะเพื่อนๆแล้วก็อย่างที่หวานบอกไปนะคะพอสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยพระเอกขึ้นครองราชย์แล้วก็ดูแลประเทศชาติดูแลแคว้นได้อย่างดีนะคะส่วนนางเอกของพวกเราเนี่ยนางเป็นประเภทผู้หญิงเลือกได้ค่ะคือทีมของนิยายเรื่องนี้คือจะสะท้อนให้เห็นถึงความคิดนะคะที่เป็นอิสระเสรีของผู้หญิงในจีนยุคโบราณที่มีความ แบบน่าเคารพมีความเฉลียวฉลาดแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำตัวเด่นอะไรแบบนี้นะคะสำหรับนางเอกในนวนิยายเรื่องนี้แล้วก็ฮวาหลิวลี่เนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นตัวแทนที่จะมาพูดตรงนี้รวมทั้งนะคะการที่ไม่ยอมเป็นแม่ของแคว้นหรือเป็นมารดาของแคว้นไม่เป็นฮองเฮานี่ก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่านางรักความสงบแล้วก็อยากใช้ชีวิตสบายๆมากกว่าที่ ชนบทนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในเวอร์ชั่นที่เป็นละครนี้นะคะ จะมาจบสมบูรณ์ให้พวกเราคนดูหรือเปล่าก็คือให้พระเอกกับนางเอกก็คือให้พวกเราอะที่ดูอยู่เข้าใจว่าพวกเขาก็อาจจะแบบครองราชย์อยู่ด้วยกันไปเลยนะคะก็นางเอกก็มาเป็นฮองเฮาหรือไม่ก็พระเอกก็สละราชบัลลังก์แล้วก็ไปอยู่ใช้ชีวิตสงบสงบกับฮวาหลิวลี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ถ้าจบแบบในนวนิยายต้นฉบับพวกเราก็คงอีกแล้วนะคะอีกแล้วก็คือพวกเขาอยู่กันคนละที่แต่พวกเขาคิดถึงกันอะไรประมาณนี้แล้วต่างคนก็ต่างทำนะคะประโยชน์ให้กับแคว้นแล้วก็ประชาชน ในลักษณะที่แตกต่างกันนะคะคนหนึ่งเป็นฮ่องเต้คนหนึ่งก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในชนบทนะคะแต่ว่าตระกูลนางคือนางเอกของพวกเราไม่จนอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนางไม่ได้ลำบากถึงแม้ว่าจะอยู่ในชนบทก็ตามค่ะอยู่อย่างสบายๆนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ episode นี้นะคะเพื่อนๆคิดอย่างไรกันบ้างแล้วก็อยากให้จบแบบไหนนะคะคอมเมนต์มาคุยกับแอดหวานได้เอาแบบว่าครองราชย์ด้วยกันหรือว่าพระเอกนะคะสละราชบัลลังก์แล้วก็ไปอยู่กับนางเอกดีเอ่ยไม่เอาไม่เอาแบบจบไปเปิดนะคะ <laughs> เอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ